สำหรับเทปนี้นะฮะคลิปนี้เนี่ยจะแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกมากในการใช้งานโดยเฉพาะคนที่ใช้ในกรุงเทพ หรือต่างจังหวัดก็แล้วแต่ที่ต้องการ เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเหมือนผมอย่างเงี้ย ว่างๆอารมณ์ดีก็อยู่บ้าน อารมณ์ไม่ดีก็ต้องออกไปข้างนอกบ่อยก็จะใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งทำให้สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลาการเคลื่อนที่ไปนั่งรถเมล์นั่งรถเดินทางระหว่างทางก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้อันนี้อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่า mifi หรือว่าตัว Pocket Router อันนี้มันยี่ห้อ D-link นะครับซึ่งผมก็ซื้อมาใช้แล้วก็มันก็บางดีนะครับดู body แล้วบางสวย เงาดีนะครับซึ่งตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่าที่ผมลองใช้นะครับ หน้าตาแบบนี้จะมีอยู่2รุ่น รุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น ที่ ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน3เมกแต่รุ่นที่แพงกว่านี้ มี U เนี่ยมันจะมี วิ่งความเร็วได้ประมาณ7เมกซึ่งก็แล้วแต่ราคาตัวนี้ผมซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ 3,000 กว่า 3-4 พันเนี่ยประมาณนี้ นะครับมาดูกันเลยข้างในนะครับหลักการของมันง่ายๆครับแค่ใส่ซิม 3G ลงไปนะครับแล้วก็เปิดเครื่องก็จบเลยดูนะครับมีปุ่ม power นี่ยังไม่ต้องเปิดนะครับเรา เลื่อนฝาหลังมานะครับดันฝาหลังขึ้นมาแล้วก็แกะออกมานะครับข้างหลังจะเป็นอย่างนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ นะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่ก็ต้องถอด มันจะมีเขี้ยวอยู่ให้งัดออกมาใช้มืองัดนิ้วงัดออกมาก็ได้นะครับ มันก็จะมีความถี่มีอะไร ค่า IMEI ค่าอะไรทั้งหลายแหละก็ว่าไปนะครับลองดูซึ่งตัวนี้พอใส่ซิมเข้าไปปุ๊บมันจะกระจายสัญญาณ wireless รอบๆตัวมันนะครับมันจะมีเสา wireless อยู่ นะครับวิธีการใช้งานง่ายๆครับมันจะมีช่องใส่ซิมเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะผมเอาซิมมาเจ้าหนึ่ง ซิม 3G นะครับซิมเจ้านี้เนี่ยผมลองใช้แล้ว work ใช้ในกรุงเทพเนี่ยความเร็วได้ค่อนข้างน่าพอใจครอบคลุมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลต้นๆใช้ได้ดีเลยนะครับวิธีการก็คือจับซิมเข้ามาแล้วก็เสียบเข้าไป มีช่องเล็กๆอยู่นะครับเสียบเข้าไปครับ เอาให้ตรงตามรูปแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันจะมีให้ดันก็ จะล็อกพอดีนะกดเข้าไปมันจะมีจังหวะล็อกพอดีเสร็จแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ เล็งตรงช่องสามเหลี่ยม เข้าไปนะครับในกรณีที่เรามีแบตเตอรี่แต่ถ้ามันจะมีการหนึ่งมันสามารถใส่ micro SD card ได้มีช่องนี้นะครับ micro SD card มันเล็กมากไม่ทราบว่าถ่ายแล้วจะเห็นหรือเปล่า micro SD card อันนี้ผมมัน16 กิก นะครับก็ง่ายๆครับก็ ใส่เข้าไปนะตามรูป รูปมันใส่ยังไงวะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับมันเป็นเขี้ยวอยู่ก็ใส่ลงไป ก็กดลงไปแค่นี้ฮะกดลงไปแค่นี้เอง นะครับใช้ได้ละต่อไปใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยจะมีเขี้ยวอยู่แล้วก็ดูให้แบตเตอรี่ตรงแล้วก็ดันเข้าไป ปึ๊บแล้วก็กด นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แน่นอนครับลองดู ฝานะฮะมันจะมีด้านหนึ่งมี3เขี้ยวอีกด้านหนึ่งมีเขี้ยวเดียว ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บแล้วเราก็กดกริปเข้าไป นี่คือการ เปิดนะฮะแล้วก็วิธีการเปิดเนี่ยก็กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับมันจะมี power อยู่กดค้างไว้แป๊บหนึ่ง จะมีไฟขึ้นมาแล้วรอสักพักหนึ่งนะครับเห็นไฟแดงใช่ไหมฮะไฟแดงแปลว่าให้รถหยุด แล้วก็เหยียบเบรกแล้วจอดก่อน อย่าฝ่านะครับเดี๋ยวเลอะ หมายถึงว่าเดี๋ยวไปชนจราจรแล้วเดี๋ยวเลือดนะฮะเนี่ยพอถ้ามันมีสัญญาณจะเป็นสีเขียว นะอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีอุปกรณ์ต่อกับมันปุ๊บจะไฟจะกระพริบนะครับแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการเซตเข้าไปเซตค่าในตัวมันนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดทำเนี่ยคลิปมันจะยาวมากเลยผมเลยแบ่งเป็น2ตอนตอนแรกคือการใส่เข้าไปก่อน แล้วตอนที่2เนี่ยผมจะสอนการเซตว่าจะต้องเซตอะไรบ้างซึ่งไม่ต้องเซตอะไรมากเลยก็สามารถใช้ได้นะครับลองเล่นดูนะครับอุปกรณ์นี้ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทมีหลายยี่ห้อลองเอามาใช้ดูนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPad ใช้โน้ตบุ๊กเคลื่อนที่ไปตลอดเวลาในการทำงานแล้วต้องใช้อินเทอร์เน็ตบ่อยๆเยอะๆเนี่ยลองเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาเล่นดู นะครับราคา 4,000 บางคนบอกแพงบางคนบอกถูกถ้ามีตังค์ซื้อแล้วใช้แล้วคุ้มค่าโอเคจัดเลยจัดเต็มนะครับเชื่อผมแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับ